ต่อไป
หนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
ด้านหลังก็ได้ให้คนไข้ออกเสียง
หนึ่งสองสาม
สังเกตว่าเวลาคนไข้ออกเสียงเนี้ยมันจะสั่นสะเทือนที่มือให้เราสัมผัสได้ต้องเท่ากัน หลักการเหมือนกันกับ voice sound เพียงแต่ใช้ใช้มือเป็นตัวรับเขาถึงเรียกว่า tactile tinnitus นะครับส่วน chest compression test อย่างนี้เห็นไหมครับหมอเวลาคนไข้นอนหมอก็จะกดดูเออเป็นไง ถ้าสมมุติว่ามี fracture มันจะกุ๊บกับใช่ไหมฮะกดด้านข้าง คนไข้เจ็บไหมถ้าสมมติว่าหักแล้วมันก็จะมี crepitus นะครับหรือกุ๊บกับแล้วคนไข้จะเจ็บมากอีกอันนึงคือการตรวจ lung expansion test อันนี้สำคัญคือดูการขยายตัวของปอดว่าเท่ากันไหม หลักการก็คือเวลาเราหายใจเข้าออกเนี่ย external intercostal muscle internal intercostal muscle จะมีการหด นะฮะแล้วก็เคลื่อนออกจากแนวกึ่งกลางเท่ากัน วิธีการตรวจก็ใช้มือเรานี่นะครับสัมผัสเหมือนเดิมหันหน้าหาเพื่อนไม่ใช่หันหน้าหาเพื่อนโอเค นะต้องจับใช้มือจับบริเวณชายโครงมาแล้วก็รวบให้อยู่ตรงกลางอ่าคราวนี้โอ้โหโอ้ไม่รอบครับ พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นเอาใหม่เอาใหม่อ่ารวบเข้ามาอ่าแต่ว่าต้องอยู่บนชายโครงหายใจเข้าลึกๆหายใจออก เออหายใจหายออกที่สุดเลย หายใจเข้า หายใจออก เห็นไหมหัวแม่มือเรานี้จะเคลื่อนเข้าออกจากแนว midline เท่ากันเพราะว่า lung expansion ในตลาดหลังครับข้างหลังก็ได้ครับนะคนพังงาเนี่ยนะโอ้สาธารณสุขเมืองพังงา อ่าเหมือนกันเอาหายใจก็หายใจออกสุดๆหายใจเข้าลึกๆเห็นไหมหายใจออก หายใจเข้าลึกๆคือมือต้อง fix กับ ผนังทรวงอกของเขาแต่ต้องอยู่บนชายโครงนะครับ ทำอะไรเธอเอาตรวจ lung expansion ในนี้มันพุ่ง ประมาณนี้โอเคขอบคุณมาก